สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบเดี๋ยววันนี้นะครับ คลิปนี้ผมมีวิธีแนะนำการหาเงินมาบอกเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับโปรตีบวกเนี่ยแหละ ซึ่งเป็นวิธีที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง ซึ่งผมก็เพิ่งจะนึกได้เนี่ยแหละ ผมเพิ่งจะนึกได้ วันนี้เลยที่ทำคลิปทำคลิปวันที่สองนะครับสองวันที่สองเดือนหกแต่ว่าคลิปนี้อาจจะลงวันที่สามหรือสี่นะครับ ซึ่งผมจะให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครช่องผมนะครับ ได้ดูก่อนนะ ได้ดูก่อน แล้วซึ่งต่อต่อไปนะครับ หากสมาชิกอะสมัคร support ช่องผมเยอะอะเพื่อคลิปหาเงินอะอาจจะไม่ได้ถูกเอามาลงในช่องอีกแล้วก็ได้ หรืออาจจะช้าหลายวันเลย อาจจะหลายวันหรือเป็นอาทิตย์เลยนั่นเอง เพราะว่าก็อยากให้คนที่ support เรานะครับ ได้เงินกลับไปแล้วก็กลับมา support เราอีกในเดือนต่อๆไปต่อๆไป เพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นเล่นเกมแล้วก็พยายามหาเงินให้ได้กลับมาด้วย ก็จะต้องพยายามหาวิธีทางที่ใช้ทุนไม่เยอะครับ เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยมีทุนนะ ก็จะใช้ทุนไม่เยอะทำให้แบบแทบทุกคนที่มาดูอ่ะมีโอกาสที่จะทำตามได้และได้เงินกลับมานิดหน่อย อาจจะพอไม่ได้พอแบบเอามาประทังชีพได้หรอก แต่อาจจะทำให้เราแบบได้เงินมาเติมเกมฟรีๆได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียเวลาเยอะด้วย ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลย ซึ่งวิธีการวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ให้เรานะครับ เติมเงินกิจกรรม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ กับกิจกรรม สี่สิบสี่ บาทนะครับ โปรลับ สี่สิบสี่ กับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะ ซึ่ง เอ่อ แล้วแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้ต้องการลงเงินในระดับไหนนะครับ ลงระดับไหนนะ ก็เราจะมีเวลาเหลือหลังจากที่เห็นคลิปเนี่ยน่าจะประมาณ สิบ วัน ประมาณ สิบ วันนะครับ ในการเติม หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ แต่ สี่สิบสี่ บาทได้ถึงสิ้นเดือนนะ ยังหาเงินได้เหมือนกันนะ ยังหาเงินได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวผมจะมาคำนวณส่วน ส่วนต่างให้ดูด้วยว่าทำยังไง โดยก่อนอื่นนะครับ มันจะเป็นโปรได้ตีบวกใช่ไหม ได้ใบตีบวก อ่า ใบการแตกมันติด ไอ ดี เราก็ต้องทำการรับจ้างกด อ่า กันแตกนะครับ ซึ่งบางครั้งอ่ะ ถ้าเป็น ไอ ดี หลัก เราก็อาจจะต้องไว้ใช้เองนะครับ เราไม่ก็ต้องให้คนอื่นอ่ะเอา skill มาให้เรากดให้ ก็อาจจะยากนิดนึง ถ้าเราเป็นคนไม่มีเครดิตใช่ไหม แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเป็น ไอ ดี ไก่ มันจะมีคนคอยรับซื้อการแตกติด ไอ ดี ไปตีบวกอยู่แล้วด้วย อันนี้เราก็สามารถขายได้ เช็คเครดิตคน คนมาซื้อให้ดีๆ แค่นั้นเอง อ่ะ ต่อมา แล้วใบกัน เอ้ย ใบตีบวกธรรมดา เราจะมาตีบวก skill ให้ได้กำไรยังไง ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเกมขึ้นมาก่อนนะครับ ปึ๊บ ให้เรานะเข้าไปที่ ดี อี Shop ครับ แล้วทำการเลือกไปที่ skill กดสาย street หรือรัดก็ได้นะ ซื้อ skill แรกมาครับ ที่ราคา ห้าพัน เซน ซื้อมาแล้วเราเอามาบวกสี่ ซึ่งผมน่าจะมีอยู่ที่ตัวนะ เดี๋ยวผมขอเป็นไม่ซื้อแล้วกันนะครับ อัพ skill ใบธรรมดา อ่ะเนี่ยผมเป็นใบ ผมทดสอบให้ดู แล้วก็สายไหนหน้าอยู่ไหนหน้า ผมหาไม่เจอ ผมเอาออกไปแล้วหรือไงนะ เดี๋ยวขอไปทดสอบดูในคลังแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะเผลอใส่คลังเอาไว้ ใช่ผมเผลอใส่คลังเอาไว้ แต่เนี่ยผมก็มีสกิ skill ธรรมดาที่ผมไม่ได้ใช้ใช่ไหม มันขายไม่ได้อยู่แล้ว ผมเอาออกมาบวกให้ด้วย อ่ะ system เราไปที่ My Room ต่อ ก็กดอัปเกรด skill ครับ แล้วเราก็ตีบวกมันไปเลย ตีบวก โดยวิธีตีบวกของผมนะครับ ผมจะตี skill เล็กๆพวกเนี้ยที่หนึ่งสอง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  step เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองทุก skill นะ ตี skill ละสองครั้งก่อน ติดไม่ติดไม่รู้เนี่ย กลับลงมาเนี่ยคือโคตรซวยมากเปอร์เซ็นต์ติดแตกน้อยมาก ผมก็ยังแตกนะ อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองเหมือนเดิมครับ ตีหนึ่งสองหนึ่งสองไปทุก skill ถ้าเรามีหกสิบใบแล้วก็ซื้อมารอทักสิบ skill ครับสิบ skill นะ อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองเหมือนเดิมครับหนึ่งสองหนึ่งสองแต่ใบผมหมดแล้ว ใบผมหมดแล้ว ผมก็ใช้ใบอันนี้อีกทีหนึ่งปึ๊บ ผมก็จะตีหนึ่งสอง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 ไม่ก็ให้ติดสามทุก skill ก่อน เช่นแบบซื้อมาสิบสิบ skill ติดบวกสามทุก skill ก่อน แล้วผมค่อยมาไล่บวกใหม่ ไล่บวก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 ไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่วิธีการบวกของแต่ละคนนะ ซึ่งพอ skill พวกนี้บวกสี่นะครับ เราสามารถเอาไปขายได้อยู่ที่ skill ละสามสิบถึงสามสิบห้าบาท เช่นใครเหมาก็อาจจะลดให้เหมาเหมาทุก skill ที่เรามีสิบ skill อะไรเงี้ย ก็เราก็ลดให้เขาลงได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถซื้อใบบวกมาตีเองได้เหมือนกัน แต่ต้นทุนในการบวกก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เงินเซนนะครับ บวกไม่เยอะ เงินเซนใช้เงินเซนบวกไม่เยอะ ซึ่งผมจะคำนวณออกมาคร่าวๆได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันอาจจะมองไม่เห็น มันอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมซูม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ถ้าเกิดเราเติม เติมจากวันที่เห็นคลิปนี้นะครับ ไปสิบวัน ก็ขอโทษด้วยที่แบบผมทำคลิปอันเนี้ยออกมาได้ช้า คิดออกมาได้ช้า ก็ถ้าเราเติมเงินสิบวันนะครับ โปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เท่านั้นนะหนึ่งก็เป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทใช่ไหมครับ เป็นการสนับสนุนตัวเกมไปในตัวด้วย แล้วก็เราจะได้ใบบวกมาหกสิบใบ มีโอกาสตีติดต่ำๆเนี่ยประมาณเจ็ด skill เจ็ดถึงแปด skill นะ แล้วเราเอาไปขายได้ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบบาท ในราคาแบบ ประมาณออกประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ประมาณราคานั้นนะ แล้วก็ได้กันแตก สิบ ใบครับ เราสามารถขายติด ไอ ดี ราคาต่ำๆได้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท ซึ่งใครขายได้แพงกว่านั้นก็เป็นความสามารถส่วนตัวครับ ได้แคสมา หนึ่งหมื่นหกพัน เราสามารถรอกิจกรรมมีไข่นะครับ มีไข่ออกมาขาย เราเอาแคสที่มีนะครับ ไปซื้อได้ แล้วก็เอามาขายเป็นเงินคืน ขายเป็นเงินคืนได้อีกประมาณใบละ สิบ บาท เทียบกับราคาไข่ล่าสุดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แคส ขายได้ใบละ สิบ บาทนะ สิบ บาท สิบเอ็ด บาท ก็ประมาณนั้น สรุป สิบ วันเราเติมเงินไปจะได้เงินมาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็หักค่าค่าเติม หนึ่งร้อยหกสิบ บาทกับเงินเซ็น ผมให้เงินเซ็นไปสัก สี่สิบ บาท แต่จริงๆใช้ไม่ถึงหรอก น่าจะแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้น ส่วนจะเหลือส่วนต่างเงินตรงนี้ครับ สามร้อย ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท และถ้าหากเราเติมโปรลับ สี่สิบสี่ ด้วย เราสามารถทำได้จนจบเดือนเลยนั่นเอง เราก็จะได้เป็นเงินส่วนต่างนะครับ ใช้วิธีคิดเดียวกันเลย แต่จะมีตรงแคสนะครับ ที่ได้มาเยอะกว่า ก็จะได้เงินเป็น สามร้อย เพราะน่าจะได้ประมาณไข่ สามสิบ ใบนะครับ ก็ได้ สามร้อย ก็เติมได้เงินมาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ หักค่าเติมค่าเซ็นไป ห้าร้อย เหลือส่วนต่าง สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเราเติม สอง โปรนะครับ ภายใน สิบ วันเราจะได้เงินส่วนต่างประมาณ หกร้อย บาทครับ หากเรามีเป็นคนที่มีหลาย ไอ ดี นะครับ หรือเห็นคลิปนี้แล้วเราจ้างคนเล่น ไอ ดี เวล หนึ่งถึงสิบ ให้ราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทก็คุ้มนะ ก็ยังคุ้มอยู่ อยู่ที่ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ซึ่งตัวผมอะผมชอบแค่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ผมก็เติมแค่ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ครับ สี่สิบสี่ บาทผมจะไม่เติม แต่ถ้าดูอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วว่าไอโปร สี่สิบสี่ บาทอะมันก็ได้เงินนะ ถ้าผมเติมผมคงเติมแค่ตัวหลักอะไรประมาณนี้ ตัว ตัวเด็กผมไม่เติม แต่ใครที่อยากลงทุนอย่างเงี้ยทำได้ เราจะได้ส่วนต่าง ถ้าเรามี สิบ ไอ ดี ก็ สิบ วัน หกพัน สิบ วัน หกพัน สมมุติเราซื้อ ไอ ดี หมดเลย เราซื้อ ไอ ดี หมดเลยนะ ไปจ้างเขาเวล สมมุติ ศูนย์ ศูนย์ถึงสิบ เราเหมา สิบ ไอ ดี เขาคิดเรา เจ็ดร้อย อะ สมมุติคิดเรา เจ็ดร้อย ส่วนต่าง หกพัน เหลือ ห้าพันสามร้อย เหลือ ห้าพันสามร้อย แค่นั่งเติมเงินแล้วรอตีบวก นั่งเติมเงินแล้วรอตีบวก ไม่มีเงินซื้อเงินเซ็นจาก แซด เอ็ม เลย จบ แค่นั้น เรียบร้อยเราได้เงินกัน ส่วนตัวผมมีแค่ หก ไอ ดี นะครับ ก็ใช้ได้จริงๆ ห้า ไอ ดี ตัวหลักจะขอเอาไว้ใช้เอง อะไรประมาณนี้ ก็จะได้เงินลดหลั่นไป ก็ถ้าเป็น ห้า ไอ ดี ใช่ไหม ก็จะได้ตกที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สิบ วันนี้นะ แต่ถ้าผมเติมหนึ่ง สี่สิบสี่ บาทด้วย ก็จะเป็นจาก จาก หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะกลายเป็น หกร้อยคูณห้า ก็เป็นเกือบเกือบ สามพัน นั่นเอง ก็ สองพัน กว่า ก็ให้เราได้ ได้กำไรมาเติมเงินกันนะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าทำไมผมไม่เติม สี่สิบสี่ บาทด้วยวะ <laughs> หรือเพราะผมขี้เกียจขายไข่ก็ไม่รู้นะ ไข่มันขายออกนะ ถ้าเราตอนมีไข่ใหม่มา แต่ว่าผมขี้เกียจขายนะ ขายเป็นเงินเซ็นก็ออกไวเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับวิธีการหาเงิน ช่วงนี้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถกด ติดตามแล้วก็กด support ช่องได้นะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะ บางครั้งอ่ะ มีข้อมูลดีๆหาเงินอ่ะ แล้วเรารู้ก่อนเพื่อนนะ เผลอๆคุ้มกว่าเงินที่กด support อีกนั่นเอง ก็เพื่อเป็นกำลังใจกันนะ เรายิ่งคน support เยอะๆหลายหลายคนนะ หลักหลายๆสิบนะ คลิปแบบนี้จะไม่ค่อยมีออกมาโผล่ภายนอก เราจะเก็บไว้เป็นแบบ รู้กันเฉพาะกลุ่มพอ จะได้แบบมีคนทำตามน้อยๆ เวลาเราไปขายจะได้ไม่มีคู่แข่ง ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จุเบจุเบ